สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยากจะบอกว่าสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ผมรู้ว่าตอนนี้ที่เมืองไทย มีวันสงกรานต์อยู่ คิดถึงมากครับวันสงกรานต์เล่นน้ำทุกวันกับเพื่อน กับครอบครัวมีความสนุกมาก แต่เสียดายตอนที่อเมริกาอยู่นี้ ไม่มีใครเขาจะทำเล่นสงกรานต์ที่นี่ แต่ ผู้คนอยู่ที่นั่นก็เล่นระวังตัวนะครับ สนุกนะครับ แล้วก็ <coughs> มีความสนุกแค่นั้นแหละครับ แต่ก็ระวังตัวไว้ โอเค โอเค วิดีโออันนี้ วันนี้ที่ผมจะทำ ก่อนที่ผมจะทำอยากจะบอกว่า อย่าโกรธอย่าโมโหผมนะครับ ที่ผมทำเนี่ยเพราะว่า มีคนขอมาเยอะ ขอมาเต็ม request เต็มบอกให้ react อันนี้หน่อยครับ พวกคุณรู้ว่า ผมทำเวอร์ชันที่1ไปแล้ว อันนี้แล้วก็ มีคนมาคอมเมนต์แบบเยอะบอกว่า ไม่ชอบอะไรทำนองเนี่ย แล้วผมก็คิดไปคิดมา คือผมไม่สนใจแล้ว อยากจะฟังเพลงนี้เพื่อความสนุกสนุก แค่นั้นแหละ โอเค และอย่างเพลงนี้เพิ่งลงมามีแบบรีมิกซ์สงกรานต์รีมิกซ์ ผมจะต้องจะทำแน่นอน รู้ไหมผมต้องทำแน่นอน แล้วก็วันนี้วันสงกรานต์ด้วย คือแบบสุดยอดเลย สงกรานต์ react วิดีโอ เกี่ยวกับสงกรานต์ มนต์รักนักแร็พสงกรานต์รีมิกซ์ พวกคุณคงรู้ใครอยู่ในเพลง จะฟังแบบว่ามีความสนุกสนุก ผมจะไม่บอกว่าฟังไม่รู้เรื่องไม่ชอบอะไรทำนองนั้น ไม่เกี่ยวแค่อยากฟังให้สนุกสนุก แค่นั้นแหละครับ เพราะพวกคุณบอกว่าไอ้รีมิกซ์นี้มาสนุก ก็ฟังแค่สนุกสนุก แล้วพวกคุณอยากให้ผม react วิดีโอ ผมก็โอเค จะจัดให้ ผมยังไม่เคยเห็นวิดีโอ แต่ผมเคยฟังเวอร์ชันที่หนึ่งแล้ว ถ้าพวกคุณยังไม่เห็นวิดีโอ เดี๋ยวผมจะ ลงลิงก์วิดีโออันนั้นไปให้ แต่ผมคิดว่าคุณเห็นวิดีโออันนั้นแล้วที่ผม react ไป มีคอมเมนต์เต็มเลยครับวิดีโอนั้น โอ้ย แต่ วันนี้ผมจะทำมนต์รักนักแร็พ สงกรานต์รีมิกซ์ produced by Nino จะฟังแล้วก็มีความสนุก ฟังแล้วมีความสนุก แค่นั้น ไปเล่นสงกรานต์กันครับ มนต์รักนักแร็พเวอร์ชันสงกรานต์รีมิกซ์ สนุกสนุก อ๋อมีนักเต้นด้วย
I won't put a trust in a bitch, ayy. Always with my clique, ayy. Last time that I seen her on a nigga dick, ayy. Man, I'm with my shit, ayy. Pull up already, พวกกูนับแต่แบงค์พันทำสาวๆกันเธอมาหาพระเจ้า yeah.
Big bad wolf, yeah, let my nuts hang. Up 100,000 all up in your bitch face. You gotta pay the fee to get the fuck up out my face. Skirt off to the cash, I'm about to do the race, ayy. Get this on me, you know that I got it. Shoot it right with me, you know it gon' spot it. Gelato, I'm smoking that down to the face. Promethazine got me all high up in space. Stop it, nigga, why you capping, ayy? Flop it, boy, your tape was trash, ayy.
Fucking, I'm fucking on a chick chick, Separating niggas around and dick dick, Fucking yeah, like a pair of chopstick, Don't wanna brain if you finna talk shit,
We all gon' die alone, so I'ma just stand alone.
มึงอะเย็ดคนนั้นเอ้ยมึงอะเย็ดคนนี้ แต่ว่ากูเนี่ยเย็ดไปแล้วพวกมึงไม่ควรจะพูดอย่างนี้ พวกกูแชอยู่ที่ท้องหล่อสาวๆอยากจะนอนก่อน เปิดห้องอยู่ที่วันวันคนละห้องกูไม่ต้องแชร์กันฝนมันตกอยู่ในคลับ เธอบอกอยากจะกลับเอ้ย baby get away I'ma get into the set พวกกูไปตั้งจากแรปเอ้ยพวกมึงไม่ได้หาเองกูแค่เมาและกูแค่ทำเพลงมึงเลี้ยวควายเลยมึงไม่นัก
เออ
I won't put a trust in a bitch, ayy. Always with my clique, ayy. Last time that I seen her
อันนี้ สนุก
on a nigga dick, ayy. Man, I'm with my shit, ayy. เมื่อลบออกไปเลยพวกกูนับแต่แบงค์พันทำสาวๆกันเธอมาหาพระเจ้า
เออ เออ
yeah.
Big bad wolf, yeah, let my nuts hang. Up 100,000 all up in your bitch face. You gotta pay the fee to get the fuck up out my face. Skirt off to the cash, I'm about to do the race, ayy.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเธออยากจะ roll เดี๋ยวให้เป็นกิโล and I got so high สบายสบาย no police no oh โรบูชานะบอกพวกกู move เป็นม็อบ
เราอยากเต้น ด้วยมามามาเต้น
Go back to the top แต่ skill ไม่เกี่ยวกับออฟเธอไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเฮ้ยที่พูดมึงทำมันไม่กูดเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาสาวให้มึงลูดเฮ้ยเพลงมันสำคัญกว่าคำพูดเอ้ยกูก็ไม่รู้ที่กูบูมันจะฟูมันจะฟักที่มึงทักที่มึงทวงให้เธอลวงไม่ยึกยักไม่ลักลอบที่กูชอบที่กูรักถ้ามึงชอบกูจะมอบแล้วกันฟัก yeah.
ไม่เข้าใจที่พวกกูพูดเพราะพวกมึงโง่
เออ
ถ้ามึงโง่ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องพูด
ช้าช้า
ได้แต่พลางแต่ว่าปัญญามึงไม่มาคู่
ช้าช้า ช้าช้า
เป็นกรรมพันธุ์เลยตั้งแต่พ่อมันไปยันลูกพวกกูมีที่มึงไม่มีและไม่มีวันมี
ช้าช้า ช้าช้า เออ
ที่มึงไม่มีไม่ใช่แค่ตังค์ข้างในบัญชี พ่อกูศรีสะเกษนะแม่อุดรธานีได้เป็นกูมึงก็รู้ DIAMOND ไอ้พวกมึงนั้นรำคาญมึงก็มันแรงแม่สอบเป็นกันมึงไปเป็นนักแสดง ฟังสคูกูไม่นับคะแนนไอ้แฟนมึงรักกูมึงเลยชักจะแค้นเพราะว่าแฟนมึง FC กูเธอจะชอบฟังเพลงกู yeah เธอบอกว่าไอ้ดูแต่กูไม่ให้เธอดูเอง
นักเต้นเขากวนตีนเลย
มึงต้องการที่จะเป็นแบบที่กูเป็นไอ้แค่ที่ทำมึงนี่กูเองไอ้เวนกูวิ่งไป
<laughs>
I won't put a trust in a bitch, ayy. Always with my clique, ayy. Last time that I seen her on a nigga dick, ayy.
โอ้โหนี โน่
Man, I'm with my shit, ayy.
นีโน่แม่ง มาเลยในสตูดิโอเนี่ย
Move already พวกกูนับแต่แบงค์พันทำสาวๆกันเธอมาหาพระเจ้า yeah.
Big bad wolf, yeah, let my nuts hang.
เพลงนี้แม่ง มีเกือบ500 beat แล้ว
Up 100,000 all up in your bitch face.
สุด ยอด
You gotta pay the fee to get the fuck up out my face.
เออ แค่สนุกสนุก เข้าใจไหม
Skirt up to the cash, I'm about to do the race, ayy.
ฟังแค่สนุกสนุก
ก็
รวยกันทุกวันพวกมึงแม่ไม่เคยจำเลยแหละแต่ถ้าเปลี่ยนจากร้อยเป็นพัน บอกให้เธอมาปรนนิบัติเอาไปเลยสักธนบัตร Baby bitch ชิมครีมก่อนที่น้องจะค่อยๆกัดบอกอีกดีให้ค่อยๆสับเปลี่ยนดีโซเป็นเหมือนตลาด But I hit that bitch เอ้ยเรียกว่าฉันโดนจับ Let's go.
เอากันสักนิดก็เพลงกูฮิต
อ้าวโดยโอม
ไปก่อยโอมกันดีกว่าและทั้งชีวิตมึงรอกูดิดเป็นเฮียอะไรอยากให้กูด่ามึงอยู่ในโพสกู
<laughs> เออ
on the road พวกเฮียนี่อิจฉากูตายห่ามึงแหกตาดูไอสัตว์ไม่อยากโม้เมียมึงมาดูเลยโดนกูจับโม้เมียมึง FC เลยโดนกูเย็ดฟรีตอนกูมากับ XD พวกมึงว่างไม่มีใครว่าจ้างเมียมึงเลยมาหากูอยู่หน้าบ้านทำเงินทั้งเดือนมากกว่ามึงทั้งปีกูดังไปทั้งเมืองมึงไม่ดังสักทีก็รู้ทั้งรู้ว่าพวกมึงอิจฉาแต่มึงไม่ยอมรับกันสัก ที
I won't put a trust in a bitch, ayy. Always with my clique, ayy. Last time that I seen her on a ninja dick, ayy. Man, I'm with my shit, ayy. เมื่อลบออกไปดิพวกกูนับแต่แบงค์พันทำสาวๆกันเธอมาหาพระเจ้า yo.
Big bad wolf, yeah, let my nuts hang. Up 100,000 all up in your bitch face. You gotta pay the fee to get the fuck up out my face.
เออเพลงนี้สนุก เวอร์ชันนี้สนุก
Skirt off to the cash, I'm about to do the race, ayy.
เดี๋ยวก่อน Oh my god โอ้แป๊บหนึ่ง โอ้ โอ้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา อ๋อ This is be quiet. เกือบตายเลยเต้น ออกกำลังกายมันเลย โอ้โหเวอร์ชันนี้ พูดจริงนะเวอร์ชันนี้แม่งสุดยอดกว่าเวอร์ชันแรกอีกไม่สนใจพวกคุณจะพูดว่าอะไรเวอร์ชันนี้โคตรมันถ้าไปที่คลับ ปาร์ตี้เพลงนี้เล่นนะ ผมเต้นตายเลย แต่สนุกเนี่ยนะครับสนุก เพลงนี้สนุกเวอร์ชันนี้สนุกสงกรานต์รีมิกซ์ผมชอบ Oh my god ไม่สนใจว่าแม่งจะแรปอะไรไม่สนละ แต่ beat แม่งโอ้โหมีแบบเกือบล้าน beat ในเพลงหนึ่ง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนั่นแหละ สุดยอดมาก โอ้ พวกคุณครับ โอ้ นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรก สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ แล้วก็ผม ขอให้ผู้คนมีความสนุกกันนะครับ แต่เวลาเล่นกันก็พยายามไม่ ก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ ระวังตัวด้วยนะครับ อย่าทำอะไรที่มันแบบ โง่ๆนะเข้าใจไหมแล้วเล่นให้ระวังระวังหน่อยนะครับ พวกคนครับย้ายผม react อะไรก็ โอ้หายใจไม่ทัน ดื่มน้ำก่อน พวกคุณอยากให้ผม react อะไรก็ คอมเมนต์มา เลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้ ผมรู้ว่าP9 เขาลงโปรเจกต์มาเต็มเลย 3-4 เพลงแล้ว เดี๋ยวผมพยายามจะ ตาม react ให้เร็วๆ แต่อันนี้มีคนขอเต็มเยอะมาก มนต์รักนักแร็พสงกรานต์รีมิกซ์แล้ววันนี้ก็วัน สงกรานต์ก็โอเค มันก็จะดีนะ react เพลงนี้ในวันสงกรานต์พวกคุณเข้าใจไหมล่ะ แต่โอเคครับ ไปก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเจอวิดีโออันต่อไป เดี๋ยวจะเจอกันนะครับ Peace.